สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ม้าโยงขวา พิฆาต
วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็เป็น ของเรื่องม้าโยงขวาพิฆาตเอ๊ะทำไมเป็นม้าโยงขวาพิฆาตก็เพราะว่าวันนี้นะฮะผมนำเกมของม้าโยงขวาทั้งสามเกมมาพิฆาต <laughs> ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้ก็จับคู่มาเจอกับท่าน ซอนะครับซอนะครับชื่อซอนะ ก็มากับม้าโยงขวาอีกนะครับอ่า คุณซอนะก็เป็นม้ายงขวานะครับนะผมก็ม้ายงขวานะครับ ก็วันนี้ช่างยันจะเล่นอะไรนะครับเกมแรกนะครับแปรขบวนเป็นรูปอะไรก่อนนะครับ เกมแรกเราได้บุกก่อนนะครับ วันนี้ จะบุกแต้มไหนดีนะครับเพื่อนๆนะฮะ เราจะเล่นรูปแปรขบวนนะครับนะแปรขบวนอะไรดี เอ่อส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นเรือนกกระจิบอ่าเรือนกกระจิบก็มาด้วย <laughs> เรือนกกระจิบมาอีกแล้วนะครับ ก็ นะไม่รู้เอาเรือมาถูกลำหรือเปล่านะครับก็ กดกดเข้าไปครับ แต้มนี้ก็ยัดเข้าไปเป็นเบี้ยบ่อพางก็มาอีกอือหือนี่เขาแทงเม็ดเราแทงมาเขากินเราก็กิน เขากินไล่มาเขากินเม็ดเรากินมาโอ้โห เอาละครับเพื่อนๆนะครับ อ๋อเอาเขากินแบบนี้นะฮะเฮ้ยเรากินม้าไม่ได้เนาะเขากินเราก่อน <laughs> เขากินเม็ดนะอ๋อกินเม็ดเราก็ต้องกินเม็ดก่อน เออเราก็ใช้ โคนนะกินเบี้ยหงายเข้าไป ม้าเขาโดดหนีนะครับ อือหือเออแต้มนี้ก็มีด้วยนะครับ แต้มนี้ก็ยัดโคนเข้าไปครับเสริมโคนเข้าไป ตอนนี้ตำแหน่งของม้าเขาก็เสียทรงนะครับเพื่อนๆนะมันจะเสียทรงเสีย อ่าตำแหน่งพื้นที่ในการเดินแต้มนี้ก็แทงเม็ดเข้าไปนะครับเราเสียเม็ดไปแล้วขอคืนขอคืน แทงเม็ดเข้าไปเม็ดไปไหน เม็ดหนีไม่ออกเหมือนกันนะครับนะ ขอคืนนะครับ แล้วนะเราได้เม็ดคืนได้ตำแหน่งโอ้โหเพื่อนๆนะครับ อ้อฝากบอกทุกท่านไว้ด้วยนะครับวันนี้นะช่างยันนะครับนำมาชมนำมาให้ชมแหมนำมาชมนำมาให้ชมสามเกมรวดนะครับก็วันนี้นะ ชื่อเรื่องม้าขวาพิฆาตนะครับนะพิฆาตยังไงนะครับคอยดูนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> วันนี้เล่นเกมสิบนาทีเหมือนเล่น สามนาทีหรือห้านาทีแบบนั้นนะฮะประมาณนั้นนะครับสามเกมนะฮะ เอา เขาแทงสวนเข้ามาแต้มนี้นะแต้มนี้เขาจะแทงมาเราไหม แต้มนี้เขาจะแทงมาเราไหมอืมเอายังไงดี เราก็อยากจะได้เม็ดคืนก่อนไหม ถ้าได้เม็ดคืนก็แทงเขาแทงเอาเบี้ยแทงมาโอ้โห เราจะวุ่นวายไหมเนี่ยครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอติ๊กตอกติ๊กตอกแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าเรากิน เม็ดเขาใช้โคนกินขึ้นมา หรือเขาแทงมาโอ้โหแต้มนี้ไม่ค่อยดีครับก็ปล่อยนะ ยังไม่กินนะเม็ดนะครับเพราะว่า ผมว่ายังกินไม่ได้นะครับเขามีแต้มตำแหน่งแทงม้านะครับเราก็เราเสียจังหวะด้วยนะครับก็เลยยังไม่อยากกิน แต้มนี้เขาใช้เรือมากดเราตรงกลางนะครับนะ ผูกเม็ดของเขาด้วยนะครับแต้มนี้ผมดูแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็ปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับเม็ดตัวนี้นะอันตรายนะครับ แต้มตรงนี้นะกินกวบเข้าไปก่อนอันตรายนะครับไม่อยากให้เม็ดเขาเคลื่อนตัวได้นะครับ อืมได้จะได้เท่าๆกันอ๋อ แต้มตรงนี้นะฮะผมเห็นว่า มันก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเราก็โจมตีกลางกระดานนี่แน่ ก็ อนาคตนะครับวางแผนอนาคตไว้ว่า อาจจะได้งงได้หงายนะครับแต้มนี้ก็เลยนะฮะ โจมตีต่อนะ ลุยต่อ แทงเบี้ยขึ้นไปเลยเอาเบี้ยขึ้นไป เขาจะกินไหมครับนะ เขากินเขากินไหมเขากินเราใช้โคนกินนะฮะดูนะมีทางโคนเลยนะฮะเลื้อยเลื้อยเลื้อยขึ้นไป ยืนตรงหน้าอ่าเม็ดเขาไอเบี้ยเขานะฮะ อือหือหรือไม่ก็กินตัดเข้าไป นะฮะ มีแต้มหลายๆแต้มนะครับเพื่อนๆนะ เล่นไปคิดไปนะครับนะแล้วก็เห็นไหมว่าม้าเรายืนตำแหน่งได้ตีลุกอีก ก็มาดูกันต่อไปนะครับนะ แต้มนี้ก็ต้องรอนะฮะว่า กุนซอเขาจะเดิน รูปไหนนะครับเพราะว่าผมระเบิดเบี้ยตรงนี้ขึ้นไป เขาใช้ม้าลงไปด้านล่างนะครับไปเสริมกำลังนะผูกไว้ด้วยนะครับ ผมดูแล้วนะฮะตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ กินเบี้ยนะครับ นะ กินเบี้ยเข้าไปครับ ก็ กวบเข้าไปครับ เขาต้องใช้โคนกินนะหรือใช้ม้ากินนะครับ เขาใช้โคนกิน แต้มตรงนี้นะผมใช้โคนกินเราก็ต้องคิดต่อนะครับเพื่อนๆนะ เราใช้โคนกินเขาใช้ม้ากินมาจับเรือเราได้ไหมอ่าไม่ได้เราก็ใช้โคนนะ เลื้อยขึ้นไปนะตามตำแหน่งที่ผมบอกนะก่อนหน้านี้นะครับ ก็แต้มนี้ก็คิดแล้วนะครับว่าเราจะได้ ขึ้นไปนะครับเอาโคนไปยืนหน้าเบี้ยนะฮะเบี้ยตรงขุนเขานะกิน กวบเข้าไปอีกนะเขาใช้ม้ากิน ม้าตรงนี้นะมามาค่อมเรือมาเราไม่ได้เพราะเพราะว่ามีก็เพราะว่ามีม้า ก็เรียกว่าม้ากันอยู่นะครับแต่นี้ก็ใช้ โคนขึ้นไปไล่ม้านะครับนะ แล้วก็ใช้ โคนขึ้นไปยืนนะฮะยืนตำแหน่งนะ ตรงหน้าขุนนะครับโอ้โหตำแหน่งสวยงามนะครับ เอาไล่ม้าเข้าไปนะครับไล่ม้าไปในตัวด้วย ม้าไปแต้มไหนดี ม้าไปแต้มไหนดี ก็ต้องดูนะว่า วันนี้คู่ต่อสู้เขาจะไปแต้มไหน จะเสียดายม้าไหมหรือจะโดดม้า มาต่อม้าเรานะครับ โอ้เขากะว่าอาจจะมีตำแหน่งตีลงตีลุกนะครับ ผมดูแล้วนะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมก็ ยัดโคนเข้าไปเลยนะครับนะไปยืนตรงหน้าขุนยัดโคนเข้าไปก่อนเลยนี่ ยัดโคนขึ้นไป แล้วเอาม้าไปยืนหลังตรงโคนนะโอ้โหขั้วเบี้ยเห็นไหม อ๋อเขาต่อเรือแต้มนี้หวังจะตีลุกเราเหรอ ต่อเรือแต้มนี้ก็ อืม เอาออกสลัมนึงก็กินเข้าไปกวบเข้าไป เขาใช้มาตำแหน่งตรงนี้อีกจะตีลุกเราไหม แต่เราไม่กลัวนะครับไม่มีลุกคงลุกคาดนะครับตีลุกก็ติดมานี่ใช้ม้าไปยืนนะ คั่วกินเบี้ยเข้าไปนะครับ โหเขาใช้ ม้ากลับไปผูกนะครับ แล้วกันไม่ให้ขุนเราขึ้นไปด้วยอ่า แต่ตรงนี้นะครับผมก็ดูแล้วนะครับมันมีตำแหน่งตาลุกคาดอยู่ ก็เลยต้อง เอาจัดม้าเข้าไปอีกหนึ่งตัว นะฮะต้องจัดม้าเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ม้าไปเลยคั่วเบี้ยด้วยแล้วก็คั่วลูกคาดอีกต่างหาก บางบางท่านบอกคั่วพองคั่วพอง <laughs> นะช่างยันบอกช่างยันคั่วพองอีกแล้ว แต่นี้นะคู่ต่อสู้ยังไงดี อ๋อใช้ ม้ามา โดดม้ามากินเรือก็ได้นะครับนะแต่เราตีลุกก่อนอ้าว แต่นี้สงสัยจะไม่เห็นนะครับนะฮะแล้วก็ ตีลูกคาดเข้าไปเลยเรือฟรีๆหนึ่งลำ โอ้โห สวยงามนะครับ นะแต้มนี้ ตีลูกกินฟรีๆเลยนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆนะ อ้าวยอมแพ้ไปเลยครับ ไปกันต่อครับเป็น เกมที่สองนะครับ เกมสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณ คิงซอ หรือกิ่งอะไรเนี่ยนะฮะก็เรียกคุณคิงแล้วกันนะครับผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะภาษาอังกฤษนะครับนะ ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรงภาษาไทยก็ไม่ได้เลย <laughs> เอาไปไปต่อครับคุณคิงแล้วครับเอาเรียกคิงคิงเนี่ยง่ายง่ายดีนะ แต่นี้ก็ปูมาสามเบี้ยอะไรเนี่ยเล่นเป็นม้าอะไรนะครับท่าน ม้าม้าเทียมโคนขุนพลคู่ใช่ไหมอืม วันนี้ก็เจอกับช่างเอ้ยช่างยัน ม้าโยงขวาพิฆาต <laughs> ม้าโยงขวาพิฆาตแต่นี้เขากินตัดเข้ามาเขากินตัดเข้ามาอีกแล้วกินตัดเข้าไปโอ้โหกินระเบิดเถิดเทิงเลยครับ <laughs> เอา ว่ากันไปครับอือเอาเอ๊ะเปิดศึกโจมตีกันนี่กินกันที่นัวเนียนัวเนียนะครับ เพื่อนๆครับพยายามนะครับหมากรุกนะฮะ เอ่อ อันนี้อันนี้ผมบอกอ่าเพื่อนๆไว้นะครับการที่เรากินเนี่ย คู่ต่อสู้เขาเขากินเรามาก่อนแล้วกินเนี่ยเป็นการเรียกตัวขึ้นไปนะครับเห็นไหมฮะตำแหน่งเราได้ได้สูงขึ้น กว่าเขานะเห็นไหมเราได้ ครึ่งกระดานแล้วนะครับก็การกินมันก็ ต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ กินนี่กินแบบนี้นะเขากินขึ้นมาแบบนี้อะไรเงี้ยมันเป็นการเรียกตัวขึ้นไปนะครับต้องระวังนะครับ แต้มตรงนี้นะก็มีม้าม้ามีม้าผูกม้าอยู่อ๋อมันยังไม่เป็นไรนะครับยังผูกกันได้ เขาใส่เข้ามาแต้มนี้เลยแต้มนี้กินเข้าไปได้ไหม ไม่กินเขาจะกินสองไหมอ๋อยังไม่เป็นไรยังไม่สอง ยังไม่สองนะครับแต้มนี้นะ เช็คหมากแล้วไม่เป็นไรกินขึ้นมาก็กินแลกกันไป ผมเอาม้านะครับม้านะครับไปจับ เม็ดไว้ก่อนนะขู่กินเม็ด เขาขู่ขู่เฉยๆนะ ถ้าก็แทงก็ต้องถ้าก็แทงม้าเราก็กินเม็ด ถ้าก็กินเม็ดหรือกินโคนเราก็ต้องกินตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะไม่งั้นเราก็เสีย เสียหายหลายแสนอ่าต้องกินแบบนี้ อ่าแต้มนี้เขา เขาอะไรนะเขาเขา เขาถอยม้าไปผูกถอยม้าไปผูกใช่ไหม ต่อเม็ดเข้าไปเลย โยนเม็ดเข้าไป โยนเม็ดเข้าไปเขากินแล้วก็เอาม้ากินเข้าไป โอ้โห โยนไปเลยครับนี่ นี่เขากินมาแต้มนี้ก็เอาม้ากินใส่เข้าไป อีกตัวหนึ่ง เขาตีลุกไม่ได้นะครับของเรือเขายังไม่เปิด เขากินม้าเราเหรอใช้ คนกินขึ้นไปอีกนี่ นี่ตำแหน่งตรงนี้เขาแทงม้านะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบร้อนนะครับม้าเราไม่เป็นอะไร เราเอาโขนแทงลุกเข้าไป แลกกับม้าดีไหมแทงลุกเข้าไป ในตำแหน่งได้ทีเดินนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เรายังไม่ต้องไปกลัวเขากินม้าเราแทงลุกอ่ะเขาใช้ม้ากินเราก็ใช้ม้ากินขึ้นไปอ่าเราก็ใช้ม้า กินขึ้นไปเอาม้าไปจับโคนเขาอีกตัวหนึ่งด้วย สวยสวยอ้าวแต้มตรงนี้นะ เขาเปิดจะใช้ เรือมาโจมตีเราเหรอแต่ที่ไหนได้เราก็ตีลุกเข้าไปก่อนอือหือปิดไหมอ้าวมาแบบนี้ก็ หลอดเข้ามาสิครับเพื่อนๆนะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะแบบนี้ ลุกสอดไส้คาราเมลไปอีกหนึ่งที ใช่ไหมครับเพื่อนๆนะเอาลุกไปสอดไส้คาราเมล <laughs> อ่ะ ไป อีกเกมนึงครับเพื่อนๆครับวันนี้ให้ชมกันสามเกมนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณสัง คะพุทโธ ผม ผมเรียกชื่ออะไรสังฆพุทโธนะฮะ คุณ คุณพุทโธแล้วกันพุทโธนะช่างยันก็มากับม้ายงขวาอีกนะครับวันนี้ให้ชื่อตอนว่าม้ายงขวาพิฆาตเพราะว่าใช้ม้ายงขวาล้วนๆเลย <laughs> ม้ายงขวาพิฆาต อ่ะแต้มนี้ก็เปิดกันมานะฮะก็เล่นเป็นม้าอุปการ อุปการอะไรนะ อุปการซ้ายใช่ไหมโอ้ม้าอุปการซ้ายใช้กับม้ายงขวาครับเพื่อนๆนะฮะเขาเป็นโจมตีก่อนด้วยนะแต่ว่า เขาก็คงจะยังไม่อยากโจมตีเราอ้าว เราก็ แทงเบี้ยขึ้นไปเอาโคนเสริมขึ้นไปตอนนี้ก็ต้องหาตำแหน่งนะฮะในการโจมตีเขานะครับ เราจะโจมตีเขายังไงดีนะครับ คิดไปเรื่อยๆนะคิด อ่าคิดไปเยอะๆนะครับ ก็ปูสามเบี้ยไปก่อนนะ เอ๊ะแต้มนี้เขารอจังหวะอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ย โยกเรือไปโยกเรือมานะครับ เห็นตำแหน่งการพื้นที่โจมตีหรือยังยังนะครับนะยังไม่เห็น ตำแหน่งที่เราจะโจมตีได้ เขาก็ เดินเรือนะเรือนะเรือล้อเลียนแล้ว แต่นี้ว่าผมก็ไม่เป็นไรนะ หมุนม้ามั่ง จะโจมตีตรงกลางนี่แหละ เขาแทง เขาเบี้ยแทง ถ้าเราแทงมันก็จะขัดกันหมดนะไม่เอาดีกว่าโดดม้าขึ้นไป แต่นี้เขาใช้เรือมากดขุนเราเหรออืม ใช้เรือมากดขุนเรา ตรงนี้นะฮะผมโจมตีด้านซ้ายมือเลยนะครับเพื่อนๆนะก็ แทงเบี้ยตรงนี้นะริมขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าแทงเบี้ยริมตรงนี้นะฮะด้านซ้ายมือเนี่ย มันจะแตกหักทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะสังเกตไว้นะครับแทงขึ้นไปเขากินตัดเรากินขึ้นไปกินตัดกันหมดอะนะด้านซ้ายนี่จะโล่งเลยนะครับนะพยายามสังเกตให้ดีๆนะครับแล้วก็เอา ตำแหน่งตรงนี้นะจะเจอหลายๆคนนะที่เล่นกันอยู่นะครับเพื่อนๆพยายามเอาไปใช้นะครับนะตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเป็นการโจมตีแล้วก็ นะเป็นการเปิดคลองเปิดพื้นที่ในการโจมตีด้านซ้ายมือนะครับของตรงนี้นะครับแต่นี้ก็กินตัดกันเข้าไปเห็นไหมฮะ ตอนนี้ด้านซ้ายมือก็จะโล่งๆแล้วนะครับเพราะว่าด้านขวามือมันไปกันไม่ได้เขาใช้ม้าขึ้นมาจับโคนก็ ยัดม้าเข้าไปเลย <laughs> นี่ยัดม้าเข้าไปเลย ม้าโดดมาไม่ดีนะครับโดดมาเดี๋ยวโดนโดนเรือจับอีก แต้มตรงนี้เขาก็ต้องหนีกลับไปนะครับ เมื่อเขาหนีกลับไปแล้ว เราก็ต้องหาจังหวะนะฮะพื้นที่ในการโจมตีเขาถ้าเราแทงเบี้ยขึ้นไปเขากินเบี้ยเราก็กินนะฮะ แทงขึ้นไปได้นะฮะ ถ้าเขากินเราก็กินนะฮะแล้วก็เราคั่วคั่วผ่องนะคั่วลุกคาดนะครับเขาต้องแก้ไข นะครับถ้าเขากินนะครับ ก็ต้องดูอ่าเขากินแต้มนี้นะเราก็กินขึ้นไปนะเราก็คั่วผ่อง อ้าวเขาไม่เห็นอีกแล้วกินลุกเข้าไป โอ้โหคั่วผ่องได้สองผ่องแล้ววันนี้อ่าเราก็กินลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วก็เอามา กินเบี้ยเข้าไปอีกทีหนึ่งจับโคนด้วยโอ้โหเบี้ย ริมก็ขาด เอาเขาขึ้นมาตรงแต้มตรงนี้นะฮะเราก็ เอามา กินโคนลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งเอากินกวบเข้าไป ม้าขาดอีกทีหนึ่งเอาแล้วก็เรือกินลุกเข้าไปอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้โห กินเยอะจัง นะครับ วันนี้อ๋อคู่ต่อสู้ยอมแพ้ครับเพื่อนๆนะ ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะ ทุกๆคลิปนะครับ ช่างยันตั้งใจทำเพื่อให้เกิดความบันเทิงนะครับอันเป็นที่สูงสุดของผู้ชม อาจมีคำพูด ไม่เหมาะสมนะครับหรือเป็นคำพูดแบบบ้านๆนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม มิได้เหยียดหยามทำลายน้ำใจผู้ชม หรือคู่ต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย